ครับวันนี้มาพบกับแปลงนะครับขนาด 138 ตารางวา แปลงนี้นี่อยู่ที่อำเภอแม่พริกจังหวัดลำปางนะครับ แปลงนี้ก็ติดแม่น้ำเลยนะครับด้านหลังนี่ก็ติดคลองติดแม่น้ำ สำหรับท่านที่ ชอบใช้เรือนะครับ แปลงนี้เนี่ยใช้เรือนะครับ ออกไปหาปลาออกไปทำสันทนาการในแม่น้ำได้เลยนะครับ ก็ที่ดินอยู่ในชุมชนเลยนะครับ ตัวที่ดินก็อยู่ในชุมชน บ้านต้นธงนะครับ ซึ่งเป็นชุมชนใหญ่แล้วก็ อยู่ห่างมาจากตัวถนนพหลโยธินแค่ 4 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ไกลจากถนนพหลโยธินนะครับห่างจากตรงนี้ไปประมาณ 7 กิโลเมตรนะครับ ก็จะไปถึง ตัวอำเภอแม่พริกนะครับ โรงพยาบาลแม่พริกได้นะครับ ตอนนี้ก็ สำหรับท่านที่กำลังมองหานะครับที่ดิน ติดแม่น้ำนะครับ แล้วก็น้ำสวยๆนี่ก็ผมว่าแปลงนี้นี่เหมาะนะครับ ตัวที่ดินเนี่ยก็ที่เราเห็นทางด้าน ในภาพนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวแปลงที่ดินเลยนะครับ แล้วก็ ที่ตัดหญ้าไว้นี่แหละ แล้วก็ทางด้านขวานะครับ ก็จะติดกับบ้านเพื่อนบ้านอยู่นะครับ ทางด้านซ้ายนะครับที่ยังรกๆอยู่นั้นนะก็ของเพื่อนบ้านอีกแปลงหนึ่งนะครับ ตัวแปลงที่ดินเนี่ยก็ ติดถนน ลาดยางด้านหน้านะครับ แล้วก็จะ ทางด้านหลังเนี่ยก็จะติดกับคลองนะครับ ซึ่งคลองตัวนี้เนี่ยนะครับ มีน้ำตลอดปี แล้วก็จะ จากตรงนี้ไปนะครับ ประมาณ 50 เมตรนะครับผมว่าประมาณ 50 เมตรนี่ก็จะทะลุไปถึงตัว แม่น้ำวังได้นะครับ ซึ่ง ตัวแม่น้ำวังในบริเวณนี้นะครับ เราก็จะมีฝายอยู่นะครับ มีฝาย ยกระดับน้ำเอาไว้นะครับ น้ำก็ ใสเขียวปื้ดเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูในภาพมุมสูงอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ บริเวณคลองหลังแปลงนะครับ ก็จะมีความรกหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่า ในคลองเนี่ยไม่ได้มีชาวบ้านแถวนี้เขาใช้เรือใช้อะไรกันนะครับ ก็จะมีความรกนะครับนี่ก็ในที่ดินนะครับ มีผลไม้นะครับ มีส้ม มี มะกรูดอยู่นะครับ ก็มีปลูกต้นไม้บ้างนะครับ แล้วก็ตัวที่ดินเองก็มีถมบางส่วนนะครับ ที่เราเห็นนี่แหละนะครับ ก็ยังไม่ได้ถมเต็มแปลงนะครับ ตัวนี้ถ้าหากว่าจะซื้อนะครับ แล้วก็เอาไปถมเพิ่มเติมได้นะครับค่าถมแถวนี้นี่ผมยังไม่ได้สืบมานะครับ แต่ว่าก็ ไม่แพงนะครับ เพราะว่า แถวนี้ต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งลูกรังอยู่แล้วด้วย พ่อสารวัตรกำนันนะครับ แถวนี้ก็ ทำธุรกิจนะเกี่ยวกับ งานดินอยู่ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นรั้วด้านหน้าแปลงนะครับ ก็ไปจนถึงติดกับบ้านเพื่อนบ้านข้างๆนี่แหละนะครับ อันนี้ก็ประตูนะครับประตูของเรานะครับก็มาประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ให้เห็นอีกหน่อยนึงนะครับทางด้านหน้าของแปลงนะครับ อันนี้ก็ทางอบต.ก็ทำถนน คอนกรีตใหม่นะครับเข้าไปหาบ้านเพื่อนบ้านทางด้านข้างนะครับอันนี้ก็ที่ดินของเรานะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ติดกับบ้านเพื่อนบ้านติดกับถนนลาดยางนะครับที่ ไอ้ขาวจอดอยู่ด้านหน้านี่แหละ นะครับ ก็ เดี๋ยวไปอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ไปดูคลองตรง สะพานนะครับอันนี้ก็ถัดมาอีกสัก50 เมตรนะครับก็จะมีสะพานข้ามคลองที่ผมบอกนะครับว่าคลองนี้เนี่ยก็ทะลุไปหาตัวแม่น้ำวังได้นะครับอันนี้เป็นตอนในของคลองเข้ามาแล้วนะครับ ห่างจากแม่น้ำเนี่ยประมาณ100 เมตรก็ มีความรกหน่อยนึงนะครับแต่ว่าตัวคลองนี้เนี่ยมีน้ำตลอดปีนะครับเพราะว่าน้ำนี้เชื่อมต่อกันกับตัวแม่น้ำวังนะครับอันนี้ก็เป็นภาพมุมสูงนะครับภาพนี้ถ่ายไว้พักหนึ่งแล้วนะครับหลายเดือนละก็อยู่บริเวณวัดต้นธงชุมชนวัดต้นธงนะครับด้าน ข้างๆของแม่น้ำวังอันนี้เป็นบริเวณแม่น้ำวังนะครับ เราจะเห็นว่ามีถนนสองข้างของแม่น้ำวังเลยนะครับถนนนี้ก็ เหมาะสำหรับการออกกำลังกายการจ็อกกิ้งตอนเช้านะครับ ถ้าใครชอบออกกำลังกายนะครับชอบสันทนาการ ในแม่น้ำเนี่ยแถวนี้ก็เหมาะเลยล่ะเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกับที่ดินนี่เองที่ดินสามารถทะลุออกมาทั้งแม่น้ำนะครับแล้วก็ มา ใช้พื้นที่สันทนาการแถวๆนี้ได้นะครับตรงสะพานนั้นก็เป็นสะพานที่ผมให้เห็นหน้าปกเมื่อกี้นะครับก็จะมีสำนักงานอบต.อยู่ตรงนั้นด้วย เนี่ยวิวภูเขาสวยงามนะครับติดแม่น้ำด้วย ก็ ให้เห็นบรรยากาศคร่าวๆประมาณนี้นะครับถ้าหากว่าสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้ครับราคาก็พูดคุยกันได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ